สุขสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกันคือเก่า เส้นเก่าเส้นเคยซ่องสาวแพงพี่น้อง ป้าเมาฮุบหอบ
สบายดีพี่น้อง
กราบสบายดีพี่น้อง
มื้อนี้สิไป ตำมาหมี่กัน แต่บ่ได้ตำในเฮือนป้าเมาพี่น้องเอ้ยสิไปตำอยู่ พุ่น
เป็นหยังเจ้าคือสีไปพุ่นป้าเมาคอยก็คิดอยู่เดี๋ยวนี้
ไปขอสถานที่มองเดินแม่เฒ่าเต้าผู้ใด
เพราะว่า
โคกของเครื่องอุปกรณ์ก็ฮุบไปผู้เบิดโคกสาก ท่านทำแล้วงานนี่เสียมาแต่เดียว ไปตำ
น้ำโคกสากพี่น้อง
หนาวเด้อพี่น้อง
น้ำโคกสากโคกสากอยู่เฮือนแม่เฒ่าเต้าบ่ทันแล้วงานก็เลยบ่ได้เอามา แจกแล้วจังสิเอามาพี่น้อง
ปีนี้เขาคือหนาวแฮงแต่บอก
อยากเขาจะคุยธุระกันเอาบ่
แต่เก่าเขาบ่ได้เป็นหยังไง
เอาแห้ง นี่น้ำตาลอยู่วะมันเป็นน้ำจ่อยลงอยู่วะ มันอยู่ว่าน้ำตาล
หนาวตาลจะเพียงบักหลาย
หน่อยลายก็เก็บแล้วหยัดมากัดเด้ๆมีอยู่เว้ย เอาโคกมานะ
นี่หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ก็แล้วแต่เลือกเอา
เอาหน่วยใหญ่แล้ว หน่วยกลางก็ได้
เผื่อหน่อยเด้อ
อันนี้พี่น้องหลักชงกาแฟกินบ่จ้ะ
มันเห็นกาแฟพี่น้อง
มาบูคั่วได้พี่น้อง มันเดินติดกันเนาะใกล้ๆกัน
เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาก็ได้มาบุกอีหลีแหละ
แม่น
มื้ออื่นตัวเขาเจ้าสิเตรียม
มือฮื้อมือฮื้อ
มื้ออื่นก็เตรียมอีหยัง
มืออื่นก็เตรียมมือฮื้อเนาะ
หนาว
มืออื่นมือฮื้อนี่แหละพี่น้องมืออื่นก็เตรียมงานแหละ
ประมาณมือวันพุธพี่น้องตั้งแจก ก็คือตั้งกองบุญนั่นแหละ
อยู่เจ้าหอ
คือบ่ลวกครับ ไม
คนกิ
่
เพราะว่ายันบ่อิ่มแล้วค่ะ
โล
อิ่มบ่ไปที่
ย่านบ่อิ่มเฮ้ย
บริเวณ
ดิบมากินดิบที่แม่นมันเอา
เหลือแต่ข้างภูเนาะแม่เฒ่าเฮาก็
เอามีดได้เพราะว่าเอามีดมาด้วย
จิบข้าวใหญ่ ข้างภูลาวเรามักเคี่ยวหมาก ยังตำปอกๆแล้วเลย
แล้วเนาะ
มันสิเข้ม เห็นยังแบบว่า กาบีบี
อย่าบีบเล่นลูกมันไม่ใช่ของเล่นนะ
นี่แหละอย่าบีบมักโทรมาโทรเล่นซิ
เหียเหียได้แล้วบ่เดี๋ยวนี้มีดนะมันบ่มี
ยังค่ะ
มันน่ะผ่าเขาก็มา
เรือมาค่ะ โอ้ยมาเลย ป้าพี่น้องมีด
มีดค่ะบ่ผ้า
ป้าอีตุ
ออกมีงามนะ
พระเขาเป็นยังของละ
ลังแท้
เจ้าเอาไปพันอีหยังมาจาก
จากพระยังเพียงของละ
<laughs>
ว่าจะไปแล้วทำไมไม่ล้าง
นักเบิ่งมันสะอาดอยู่
โอ้ พุทโธพุทโธแหละเด้อ
ป้าเมาว่าสิบ่ตำ
คันแม่นมันบ่ล่มนี่ก็สิพอดีนะอากาศเนี่ยเนาะ มันหนาวอันมันหนาวย้อนมันลมแห้งนี่
โอ้
ล่มอีหลีอลอ
ลมสาคลายใจ ปะว่านี่ลมสาปะว่า พี่น้องเอ้ยบ่สายังดอกสาปะว่าหลายใจ
หายใจก็ไผ
จักสิหลายใจเฮ็ดอีหยัง
โอ้กว่าเพิ่นเอิ้นนั่นได้ก็ซื่อๆอยู่
เอาโลดยังเอามาเม่นมาเออ
ตามเสย สบายดีค่ะ
<coughs> แม่น้องจ้ากับมา แม่น้องจ้าเห็นยัง
ท่านสมพักจ้า
ไข่สะพักไว้กินมื้ออื่นปะจ้า
สบายดีเมื่อทุกคน
<laughs> อีนายขันสมพัก
สมพักไว้กินมืออื่นเด้สิห่อกระตอกข้าวต้ม
ไม่ใช่สะพักบัว
อ้าวอ้าว
ผักบัวก็มีพี่น้อง
เออแยก
เอ้าเอ้า พะโตกพะโตก
แยกเด้ตัวนี้แช่น้ำเกลือไว้
น้ำจัด
แซ่บแซ่บ
เพิ่นมาซอยเวียกพี่น้องตั้งแต่เพิ่นเสียผู้จนฮอดมื้อนี้อาข่อยยังบ่ได้อยู่ <laughs> มาชุดคุมมื้อมื้อนี้ก็มาคั่นสมพัก เตรียมไว้อัน ย่อกินมื้ออื่นค่ะมื้ออื่นห่อข้าวต้มพี่น้อง
ต้มกระตอกแล้วเนาะ เป็นพื้นที่ของเพิ่นนะนี่
พื้นที่ซับซ้อน
คุ้มนะพื้นที่เพิ่น
ว่าแล้วก็โง่มาหาป้าว่าอีกก่อนเนาะแม่นบ่ป้าว่าลมสาป้าว่าลายใจนะ
ใจเดียวแต่หักหลายคน
แซ่บ
ว้าพี่น้องเบิ่ง บัดนี้เด้อมาเปิดเผยความเจ้าสู้ของเรา ใจเดียวแต่หักหลายคนว่าซะ
ยุบนะ ใจเดียว
โทษนั่งมาลงมาลงอะไร
คือยาวตัววะ
แซ่บอีหลี
ซิมซิมพี่น้อง
แก้วอันขั้นจุพักพระเจ้าพาหายไปกอตองอยู่ได้เฮ้ย เออ ก็เอาปลาว่าไปเกาะน้ำแน่ ไปเมื่อบ่นี่ไปอ้าไปกินน้ำเฮา
ก่อนเขาเจ้าเสียก่อนเขาเจ้าสิเสีย
กินยำนี่แหละ
เก็บก่อน
น้อย
กินยำยังกินตำ
เออกินตำหมอพิษ
โอ้ยล่มแท้ๆเด้
ลมจนบ่เป็นอัน
ไปเอาเมื่อกระซ้ำเฮา
อยู่อันกิน
เอาบ้า เอาบ้า
อยากไปเกาะตอง
ไปพี่น้องไปแล้วเลย
ลมสาคนหลายใจ
จักสามฟังเลยสาวแพงกะได้ มันกะตาม
<laughs>
คูปีนั่นแหละเนาะพี่น้องฮอดยามมันล่มมันกะล่มเนาะ
มันบ่ลมปานนี้ได้ยินข่าวว่าป้าว่าสิมีอันข่าวดีบ่มันคือลมแห้งแท้
เพิ่นเขียนว่าสะยังลม
สบายดีพี่น้องพี่น้องมาได้มา กินได้บาทนี่
เบติดแล้ว
ตำแล้วนะ
เมียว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  เมียว
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ กินตำมามา ไผบอกเขามาเขาลงมือก่อนหมู่ ป้าเมาน่ะเพิ่นยังไปเอาใจแมวเพิ่น
นี่นี่
แล้วแต่
นี่มันเห็นหุ่งบ่แมวนี่
<laughs> ยันเมียบ่เห็นหุง
เพิ่นหิว เพิ่นหิวแล้วเพิ่นซูน
เจ้าแมวตาบอดบ่จักคือโพดโพแท้
<laughs> เมียตาบอด
โอ้ยเป็นตาแซ่บเสียได้หนาเอ้ยน้ำลายแตกเด้
เอ้ยหิวข้าวพอแล้วเนาะ
ยับไปไกลแท้หนายับเข้ามา อังอีอีกันก็ได้ตัวมัน
เอาบอกมาแล้ว
บอกแล้ว
แสดบอกมามาแล้วแล้ว
หมวกแพะนี่
บอกอีร้อยบอกอีละ
สำบายดีเด้อพี่น้อง
ยังเห็ดแมบๆอยู่ คนโทรมา
เที่ยงแล้วได้ตอนนี้เนาะ
อย่างหรือบ่ายบ่ายบ่แห้ง
ป้าเมากะ
ว้ายก็แม่นมันดีดใส่ตา
ป้าเมาว่าสิอดบ่กินมื้อนี้คันอยากก็สิไปกินเพอว่ะ
นะ
สาวนาพามาส่วนตำ
เสร็จไป
ไม่คันเธอตำสิกินอยู่ว่ะ มาแล้วมาฆ่ามือเต็งของเก่า โอ้ย
กินกิน
แม่นซะ
แมวตัวเองตามเสร็จ
มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ตะเกียบก็มาคู่เดียวเนาะ
เด็กยัง เอาเห็นแต่อันเดียว
มาที่เขานะป้าว่า ไอ้โทรศัพท์เจ้านะป้าเมา
โอ้ เป็นหยัง
ของอีนาว่าเสร็จบอกซะบอก โทรเอาร้านเจ้า
เน็ตบอกแห้ง
โทรเอาน้องบูมพี่น้อง
เบอร์หยัง
เบอร์อิหยังโทรเน็ตมันหั่นน่ะ
เรามาเป็นเพื่อนกันอยู่บ่
ตัวเน็ตกับข่อยเป็นเพื่อนกัน
ของเขาเป็นเพื่อน ว้าย ออมออมไว้คือเห็นอันนี้พี่น้อง
หยัง
เห็นตีนไก่ สาวแพงน่ะบ่ต้องกินตีนไก่ลูกสีเขียวท้องเจ้า
อืม ยามมันแซ่บเลยบ่ให้กินเนาะพี่น้อง
โทรศัพท์เฮาเพิ่น บ่เหลือ เนี่ย เนี่ย เอาเมื่อคืนนี้
คือยังตัวไหนลืมเลย
บูม กินข้าวบูมมันก็มีอยู่แหละ เอา อืม ป้าเมากินบ่ปากเลยบัด
นี่ตำ <coughs> ตำย่อว่าเอิ้นว่าตำมาม่าวะ
กำลังเชื่อมต่อ
แสบแล้วนี่มาแสบเอามาหับบ่ได้
เวลาเป็ดนะนั่ง หากพอดีกลมกล่อมอยู่
นี่ล่ะอย่าแลนดินได้กว่าลูก
ติดแล้ว
ถ้ามากินกับปากบ่จาเลย
มัน
กินกับที่ให้ปาก
ยังว่าบ่มีเน็ตมัน
ไป
ก็บอกมันว่ามามันก็เอาละ
มันสิอยากว่าก็มันมีแต่ว่าเอิดมากินซื่อๆน่ะ
บอกมันแล้ว
กล่องไปไหนอันด้านหน้ากู
มันอ่าน
เบิ่งจังได้จังหนึ่งก็ คือบ่เห็นอยู่ซะ
มันเป็นอะไร
บ่เห็นหยัง
ยัง มาใกล้ๆลองเบิ่งดู
มันจากสีมืดๆบ่
อืม
เพราะมันอยู่ในเฮือน
บ่
แซ่บขนาดพี่น้องชี้มือปลาเมาบ่มีโต๊ะ
กินตำมาหมี่น้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้อยู่ในจอน่ะหมุดจอมากินเด้อกินตำย่อเด้อ กินตำย่อน้ำกันเด้อ
ยัง บ่
เดี๋ยวมา
มันหูว่าเขาโทรนำมันเป็นหยัง มันบ่อ่านมันก็มาซื้อ
อืม
เอาห้องบอกว่า สิโทรนำเด้อ
มาเด้อ
มามา
ไปสิอยู่หันให้พอบ่
ให้เผาหั่นค่ะ อีพอ
สบายดีจ้ะบ่
สบายดีพี่น้อง
มาลำลังหมู่ เอาไม่ถูนี่ ไม่ถูปะมึงบอก
กินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อแซ่บแซ่บ
นั่งใกล้ๆเออน่ะนั่งลงดีๆกว่า
แซ่บอีหลีหรอ
ฉันใส่บ่เป็น
มันก็กินแบบอัน แบบได้เฮ้ย มันบ่ถนัดเลยว่ะ
เพราะว่าใส่ไม่ตะเขียบไม่ถูกก็บ่เป็น
อืม ประมาณเฮ็ดแล้วบัด
เป็นก็ว่าเฮ็ดเป็นอีกแม่ซ่า
น้อยคือเป็นนั่งลงดีๆเฮ็ดกบ
บ่วงแบบบ่มีเลยเนาะ
แซ่บขนาด ทำนี่เพื่อพี่น้อง
หนาวอีหลีรอมาเมื่อคืนนะ มาเมื่อคืนพี่น้องเอ้ยว่าสิยิบผ้ายิบบ่ได้ซ้ำคืนนอนเซย มื้อแรกนี่ต้องใช้สิทั้งคืนเนี่ย
เสือผู้ชายนะ มันยากแห้งบ่
ใช้เวลาเบิดเห็นยังวะ แซ่บอยู่บ่ว่าคือกินซึ่งกินซึ่งแต่เป็นฮอดไผเด่น มีผู้บ่าวมาถามยังมาคือฮอดบ่าวทั้งท้องอยู่บ่ซึ่งอยู่กินซึ่งกินซึ่ง
กินฮอดเบิดทุกคนนั่นแหละ
เอาอีกแล้ว เดี๋ยวเขาจะไปตัดคอ นางมาท้องสองใจ
อีหยังก็ ยังกินฮอดไอ้สังทองอยู่บ่ซะป้าว่า
กินฮอดเบิดทุกคนกินฮอดพี่น้องทุกคนอยู่ใน ทั้งประเทศไทยทั้งประเทศลาวทั้งประเทศนอกกินฮอดเบิดทุกคน
ไอ้สังทองแล้วว่าบ่อยากเห็นหน้าป้าว่าเด้อเห็นให้อ้ายเสียใจ
บ่อยากเห็นก็ต้องเห็น
<laughs>
บ่อยากเบิ่งก็ต้องเบิ่ง
แต่ได้ว่าสิยินดีนำมาเสียใจโอ้ยจะเป็นไอ้ทั้งท้องเอ้ย ข่อยเห็นหน้าเจ้าได้เนาะหน้าเจะเป็นจังไดเนาะ
เป็นปีแหละมีแต่
จัก
มักแต่ว่าบ่เห็นหน้าจักเทื่อเขาก็เอาสิเอาผัวป้าแล้ว
มาอามา ไอ้น้องจ้ามาแล้ว
ขั้นสมผัก
มาเท่านี้ก็สิปิดคลิปพี่น้อง
โอ้ยน้องจ้าพุ่งเข้ามา
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้เด้อพี่น้อง
มาแม่แม่เนี่ยเน่มากินข้าวนี่ เน่
สบายดีเนาะรอชมคลิปหน้า
เน่มาแม่แม่ไปเอาที่เขา
คลิปนี้คลิปกินพี่น้องเอ้ย สบายดี
คลิปนี้กำลังมา
อ้าวมาแล้วมาแล้ว สบายดี อ่ะ มา